ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 25 ตุลาคม 2505 หลวงพ่ออาพาธเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ต้องมานอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพัก ในเขตพระราชวังสนามจันทร์ ซึ่งเป็นบ้านของนายแพทย์สนั่นบุญญานิต ประชาชนตำบลดอนยายหอมก็ได้พร้อมใจกันไปทำหน้าที่แทนหลวงพ่อ นำกฐินสามัคคีไปทอดที่วัดดอนขนาก เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2505 ได้ปัจจัยเป็นมูลค่าสำหรับสร้างพระอุโบสถถึง 20,000 เศษ วันที่ 17 ตุลาคม 2505 ในนามของหลวงพ่อเป็นเจ้าภาพ ลูกศิษย์และชาวบ้านดอนยายหอมก็ได้นำกฐินสามัคคีไปทอดที่วัดดอนเล่าเกียรติ วัดเกาะวังไส ชาวดอนยายหอมก็เฮโลกันไปทอดกฐิน วันที่ 20 ตุลาคม 2505 ชาวดอนยายหอมก็พร้อมใจกันไปทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนก่อสร้างกำแพงแก้ว ให้กับวัดจินดารามอำเภอสามพรานอีก แต่ละวัดนั้นหลวงพ่อไปเป็นประธานและเป็นผู้นำให้ทั้งนั้น ชาวบ้านและสมภารแต่ละวัดจึงเคารพรักหลวงพ่อ ประชาชนในตำบลเหล่านั้นก็มีสัมพันธ์ไมตรีทางจิตใจกับชาวดอนยายหอม มีความสนิทสนมกันคบหาสมาคม ปรองดองกันเสมือนญาติทำให้ชาวบ้านต่อชาวบ้านกลายเป็นมิตร ไม่มีความแตกร้าวหรือคอยข่มเหงรังแกกันเหมือนแต่ก่อน ใครพลัดถิ่นหรือแหลมเข้าไปในเขตอื่น ก็มีการตีรันฟันแทงปล้นทำร้ายกัน จึงน่าจะนึกถึงพระคุณของหลวงพ่อที่เป็นผู้นำทำให้ ชาวบ้านหลายๆตำบลกลมเกลียวสนิทสนมกันฉันญาติมิตรทำให้คดีอุกชะและลักเล็กขโมยน้อยในชนบทนั้นเบาบางลงไปมากเพราะเกรงใจหลวงพ่อ นี่แหละที่ข้าพเจ้ากล่าวว่าหลวงพ่อเป็นนักสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ เพราะท่านทำให้สังคมมีความสงบและเรียบร้อยขึ้น ข้าพเจ้าได้เคยเห็นคำของนักปกครองผู้ยิ่งใหญ่สมัยหนึ่ง ได้แนะนำข้าราชการฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครอง เช่นผู้ว่าราชการจังหวัด และนายตำรวจชั้นผู้บังคับการ ให้หาวิธีปราบอาชญากรตามวิธีการของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ซึ่งท่านปราบปรามโดยตัดต้นลมเสียก่อน อันเป็นวิธีระงับมากกว่าปราบปราม เช่นเรื่องการปราบการพนันของท่าน ด้วยวิธีเรียกนายบ่อนหรือนายทุนมาอบรม ชี้แจงให้เห็นผลสะท้อนของการส่งเสริมการพนัน ว่าจะกลายมาเป็นหอกให้โทษแก่ตนเอง และวิธีป้องกันความหายนะอันจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่สังคมทั่วๆไป โดยผู้กระทำก็หาได้รู้เท่าถึงการไม่ เช่นการริหรือฝึกหัดเป็นนักเลงสุรายาผิน เพราะสิ่งที่กล่าวมานี้ล้วนแต่ให้โทษไม่มีให้คุณแก่ผู้เสพเลย ความเป็นห่วงเป็นใยในความเดือดร้อนของชาวบ้าน จากน้ำใจอันเพียบแร้นด้วยความเมตตา ก็เพราะท่านไม่อยากเห็นเขาทั้งหลายต้องประสบกับความถมจม ท่านจึงต้องสอดส่องและเข้าเกี่ยวข้อง โดยเรียกผู้ที่เข้าสังคมกับเจ้าของโรงยาฝิ่นประจำตำบล มาอธิบายถึงโทษอย่างมหันต์ของมัน และยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังกระทำหน้าที่เป็นเสมือนสันติบาลใต้ดิน คอยวางยามจับสายตาดูว่า ใครบ้างที่คบค้าสมาคมกับคนต่างถิ่น ที่จะนำเอาอบายมุขต่างๆ มาแพร่หลายมอมใจคนในตำบลของท่าน ให้กลายเป็นพลเมืองเลว เช่นว่าพอมีคนมาบอกท่านว่า นายสี่ลูกชายนายสา แอบไปพาพวกนักเลงตำบลอื่นเข้ามาซ่องสุมชุมนุมกันดื่มสุรายาฝิ่น และเล่นการพนัน ท่านก็จะเรียกตัวมาสั่งสอนให้เขารู้สึกตัว และกลับตัวเสียใหม่ ก่อนที่เขาจะถลำตัวเข้าไปจนถอนไม่ขึ้น ท่านกระทำคล้ายๆ กับว่า ท่านเป็นพ่อที่คอยคุ้มครองอภิบาลลูก หรือท่านเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่อาจจะเกิดสนิมได้ ท่านก็ต้องคอยขูดตอกสนิมวัตถุนั้นๆ ไว้ ให้คงสภาพถาวรยืนนานต่อไปจนชั่วอายุกขัยของมัน นี่แหละ นักปกครองบางท่านจึงได้ยกย่องหลวงพ่อไว้ในส่วนหนึ่งของราชการว่า ควรจะเอาอย่างหลวงพ่อเงิน ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในเล่มหนึ่ง เมื่อสรุปแล้ว หลวงพ่อได้ทำหน้าที่เป็นนักปกครอง นักบริหาร และนักสังคมสงเคราะห์ศาสตร์โดยพร้อมมูล เพราะท่านช่วยให้ประชาชนมีความสงบและเรียบร้อยขึ้น ช่วยให้คนได้มีอาชีพและรายได้สูงขึ้น เช่นแนะนำให้ดัดแปลงผืนนาอันแร้นแค้น ให้กลายเป็นแดนกสิกรรมที่เต็มไปด้วยพืชผลต่างๆ ชนิด ดังที่ได้เล่ามาแล้วว่า ทุ่งนาเวิ้งว้างมีแต่ต้นหญ้าและเกล็ดหอย ได้กลายเป็นไร่แตงโม ไร่อ้อย ไร่มัน ไร่พริกและดงพุทรา ดงมะพร้าว คุณงามความดีของหลวงพ่อที่ได้ปลุกปลอบชาวบ้านให้ฉลาด ให้ดำรงชีวิตอยู่ในสัมมาอาชีวะ โดยที่หลวงพ่อท่านมิต้องของบประมาณจากรัฐบาลมาดำเนินการเลย ท่านก็เป็นองค์การสงเคราะห์ประชาชนให้มีอยู่ดีกินดีขึ้นได้ เรียกว่าหลวงพ่อท่านสงเคราะห์ประชาชน มิใช่ประชาชนสงเคราะห์ท่านฝ่ายเดียว แล้วทำไมเล่า หลวงพ่อท่านจะไม่เป็นเทพเจ้าของพวกเขา นี่แหละ ท่านคนทำดีไม่ต้องให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครเห็น ย่อมแสดงว่ามีความบริสุทธิ์อยู่เสมอ ส่วนคนทำดีที่อยากให้ใครๆ เห็นนั้นก็เช่นเดียวกัน ย่อมแฝงสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ในกรณี ซึ่งอาจจะเป็นความไม่บริสุทธิ์ก็ได้เหมือนกัน ขอสรุปกรณีทำกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่คนทั้งหลาย ซึ่งหลวงพ่อได้ทำมาด้วยความบริสุทธิ์ใจไว้เพียงเท่านี้ก่อน ส่วนปรัตถจริยาของท่าน ซึ่งหาได้ยากในบุคคลอื่น ข้าพเจ้าจะได้พยายามจดจำมาเล่าสู่กันฟัง